เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับนะผม GULENTHAMAI นะครับก็นี้อยู่ condi piece:อีกแล้วนะ ก็วันนี้นะครับเกมอัปเดตเมื่อวานมั้งเออเหมือนเกมอัปเดตเมื่อวานนะครับนะ วันนี้เราก็จะมาสอนหาผลแสงนะครับนะ แล้วก็วิธีการหา gem นะฮะอันนี้อันนี้เป็นสกุลเงินใหม่นะคือ gem นะครับนะเอาล่ะมาบอกวิธีการหา gem ก่อนดีกว่านะครับสำหรับ gem นะครับ เราจะหาจากการตีบอสที่เสกนะครับ เช่นบอสหินบอสไฟตื่นนะฮะแล้วก็บอสแสงตื่นนะครับนะ สามารถตีแล้วก็ drop ได้นะครับอ่ะประมาณนี้นะสำหรับ gem นะครับ เอาล่ะขั้นตอนต่อไปเป็นการทำผลแสงตื่นนะครับนะเดี๋ยวเรารีวิว skill ก่อนดีกว่านะครับสำหรับผลแสงตื่นนะมีทั้งหมดเอ่อห้า skill นะครับนะ รวมบินด้วยหนึ่ง skill แรกนะจะเป็นการปล่อยคลื่นพลังไปนะครับอ่ะปล่อยบอลพลังไปแล้วก็การ warp ไปหานะฮะ damage ก็น่าจะค่อนข้างที่แรงเอาเรื่องเลยนะครับนะเนี่ยฟึบไปนะส่วน X นะฮะจะเป็นคลื่นสึนามิออกไป แบบคลื่นสึนามิแสงออกไปนะครับ สร้าง damage ก็ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะครับ ได้อยู่นะ ต่อไปนะจะเป็น skill C นี่เป็นพื้นแสงนะฮะ ก็ค่อนข้างที่กว้างมาก แล้วก็แรงเอาเรื่องนะฮะ ส่วน V เนี่ยเป็น skill ที่ผมว่าฟาร์มบอสดีสุดแล้วดูนะจะเป็นการปล่อยอ่าแสงขึ้นลงขึ้นลงนี้ประมาณ ห้าหก ครั้งนะฮะ แล้วก็จะระเบิดบึ้มหายไปนะฮะ ประมาณนี้ก็น่าที่ดีเอาเรื่องนะครับ ส่วน F ก็การบินนะ ซึ่งบินสามารถเลี้ยวได้นะครับ คือคุณจะเลี้ยวไปซ้ายขวาซ้ายขวาได้หมดเลย เนี่ยอย่างนี้เลยนะฮะ ประมาณนี้นะเอาล่ะต่อไปนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะ เออหมายถึงของที่ต้องใช้นะ ก็มีเจ้าใบไม้ไฟคอนบัตตอน เอ่อขวดน้ำแหละ ใบไม้ฮะ ขวดน้ำแล้วก็ผลไฟนะครับนะซับใบไม้นะครับ เราจะหาได้จากการตีเจ้าเลนะครับ ซึ่งเจ้าเลอาจจะเกิดประมาณกี่ทีวะครึ่งชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมง อันนี้ไม่แน่ใจลืมแล้วนะฮะ ก็ให้เราไปหามาก่อนนะครับสำหรับใบไม้นะ แล้วก็ผลไฟนะครับก็สุ่มเอาเลยนะครับ จากไอ้พวกนี้สุ่มหาเลยปกตินะฮะ ไป ต่อไปสำหรับเอ่อขวดน้ำนะครับ เราจะหาได้จากเอ่อฟอปป้า จะหาจากแมวฟอปป้านะฮะ อ่า นี่เลยนะครับนะ ก็เราทำการตีไปเลยนะครับ โอกาส drop คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าผม drop นี่แบบดวงดี ตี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  โอเค drop ไหม ไม่ drop นะเอาล่ะ ไม่ drop ช่างมันนะครับ ก็เราตีไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะ drop นะ แนะนำนะครับ อ่า ไม่ต้องยืนรอนะ แนะนำให้ set spawn นี้ไว้แล้วออกเกมเข้าใหม่ ออกเกมเข้าใหม่เอานะฮะสำหรับใครมีเซิร์ฟบีนะ มันจะเร็วหน่อยนะครับนะ อันนี้มันจะเกิดค่อนข้างที่จะนานหน่อยนะครับ เข้าเกมมาห้าวิ แต่นี้รอมายี่สิบสามสิบวินานกว่าเยอะ เอาล่ะฮะ ต่อไปมาดูวิธีการทำเอาทุกอย่างมารวมกันดีกว่า เราต้องเอาทุกอย่างมารวมกันนะครับนะ เพื่อเป็นที่เสกบอสนะครับ หืมอะไรอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยว คืออะไรวะ เอ๊ะ แป๊บนะ มันเห็นอะไรไหมยัง อะไรอ่ะ Buy party for gem sword for diamond of and เอ้ย มันเป็นอาวุธใหม่อะเอาล่ะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ผมได้รีวิวจบๆไปเลย ในคลิปเดียว นะฮะ เหมือนจะว่าจะเป็นอาวุธใหม่นะฮะ ซึ่งใช้ Diamond Orb Diamond Orb ก็ได้จากการตีบอส บอส map ไอชื่อบอส map ไอบอสแบบปลอมที่แบบแม่งไม่กะแม่งไม่เก่งแล้วอะ ไป ขออนุญาตตีบอสแป๊บนึงนะทุกคน เราทำการรีวิวด้วยเลย นี่ไงบอสสวัสดี เอ้ย ลืม เราตีด้านนอก เอาล่ะบอส map โอเคฮะ ได้มาแล้วเสา Diamond Orb เอาล่ะ เราไป ลองดาบอันนี้ว่ะ อยากรู้ไหมว่าดาบเป็นไง เอ่อ นี่ไง กลับ กด เอ่อ กด F เพื่อกลับไปเกาะเดิม ไป อาช้าหน่อยขอโทษด้วยนะฮะ ตอนนี้เราต้องรีวิวจานหนึ่งด้วย เพิ่งเห็น ผมเพิ่งเห็นด้วยนะว่ามันมีดาบเกมด้วย อุ้ย เพราะไม่เคยมาโซนนี้เลย น่า เอาเลยแล้วกัน กูมี Diamond Orb แล้วไง เออ เอาเราซื้อมาแล้วนะฮะ ไหนเอ่ย Party of Gem Sword เฟี้ยวเอาเรื่อง อุ้ย ตีเขานั่งที่เร็วนะฮะ เออ แต่ผมก็ไม่ได้ใช้ดี skill Z เป็นไรเอ่ย เป็นการปล่อยคลื่นสีชมพูออกไป ฟุ้งฟิ้งยังวะ X อ๋อ ปล่อยคลื่นเหมือนกันฮะ เหมือนว่าเป็นการไอ้ดาบนี้ ปล่อยคลื่นนะ แต่แล้วก็ค่อนข้างที่จะไกลเอาเรื่องนั่นแหละ เออ ไกลอยู่เหมือนกันนะครับนะ อันนั้นไปนอกเรื่องมากแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นดาบ เอ่อ ดาบใหม่ด้วยนะครับนะ ก็น่าจะใช้ได้แหละ เออ ไป มา ต่อไปการทำนะครับ เรามาต้มน้ำน้ำกันนะครับ ต้ม ต้ม ต้มน้ำเขียวนะฮะ ขอเล่นน้ำเขียวกัน หลายคนอาจรู้จัก แต่กูเล่นน้ำเขียวเนี่ยโดน เดี๋ยวติด ติด ติดเหลือง ให้เราใส่ไฟออกไป ใส่บัตตัน ให้ใส่ขวดน้ำ ใส่หญ้า และใช้เจมด้วยนี่หว่ากูลืม ชิบหายละ เอาละฮะ ขออภัยด้วย มาใช้เจมด้วย และ ใช้หมด เอ่อ เสกบอสอะไรได้ กันฮะ ไฟเบกกิ้งคอน ผมไม่แน่ใจกันว่า อืม อันไหนได้มั่ง ซับเจม แป๊บนะขอหาก่อน ชิบหายแล้วไง หาเกมหนึ่งอ๋อนึกออกละ เอ้ยไอ้บอสตัวนี้มัน drop gem ปะวะ แป๊บนะขอลองตีก่อนเพิ่ม drop เพราะว่าบอสใหม่นะครับเหมือนว่าไอ้พวกตัวบอสใหม่ๆมันไม่ drop นะเท่าที่ไปตีมา drop ไหม drop ให้กูเถอะ ผมก็ตียากเอาเรื่อง โอเคไม่ drop ฮะน่าจะไอ้พวกตัวเสกเดียวแหละ ไป ไปเอาผลไฟตื่นกันแล้วกันนะ ขออนุญาตหาเลขแป๊บนึงนะผมลืมเลขไปแล้วว่าหนึ่งอะไรวะ หนึ่งหกหกเก้าวะ ไม่น่าใช่ เอาละขออนุญาตสักครู่นะฮะ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยเรียกว่าลืมว่าเจม อันนี้สองคือหก หนึ่งคือหนึ่ง สามอยู่ใส่วะ สามคือหกหนึ่งหกหกสี่วะวะ หนึ่งหกหกสาม หรือเปล่าวะ อ่าใช่หนึ่งหกหกสามนะอันนั้นคนขออนุญาตสักครู่แป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นทุกคน เอ้ยอย่าหล่น โอเค ไฟแมน เพิ่มราคาเนี่ย หนึ่งหกหกสาม โอเค ขออนุญาตเสร็จสักครู่นะฮะ อุ้ยชิดลืม อุ้ยลืมบอสแม่งแรง ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บแทงแม่ง โอเคยีล่อบอสไว้ โอเคเรียบร้อยได้แล้ว ได้แล้วไปเลยโอ้ไฟคอน เอาละกลับไปก่อนเดิม อืมกลับไปก่อนเดิมอย่างรวดเร็ว เร็วสิวะ เผื่อไฟที่มันต้มหาย ยังวะ โอเคฮะกลับมาเรียบร้อย ชึบ แล้วเราก็เอามาเลยนะเราก็ได้ น้ำเขียวมานะฮะนี่หน้าตาน้ำเขียว นะครับนะ ลืมถ่ายถ่ายไว้ก่อนอย่าลืม ชึบ เกียรทำอีกรอบ เอาล่ะไปไปเสกนี่ดีกว่านะครับสถานที่เสกนะจะอยู่นี่เลยนะครับจะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับนะอยู่นี่เลย ก็เราไปเสกเลยนะครับนะแล้วก็บนหัวรูปปั้นนะจะมีที่ set spawn ให้เราอยู่เรา set spawn ไว้ เพราะว่าบอสเถื่อนมาก ผมบอกแล้วว่าบอสไม่ค่อนข้างที่จะเถื่อนเอาเรื่อง นะฮะ คือเลือกกูเยอะกูโดนตายได้ เนี่ยเห็นป่ะ damage แม่งอย่างแรงเลย โอ๊ย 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 ใจเย็นใจเย็นพี่บ่าว วิธีตีบอสนะครับนะ วิธีตีบอสไอตัวนี้นะฮะ ให้เราไปยืนอย่างนี้ฮะ ให้เราปล่อยเสียงไป แต่สำหรับคนอื่นนะ อย่างเช่นใช้ไฟตื่นก็อาจจะเป็นแบบ เอ่อ จู้เอานะ ให้มันโดนเสาไฟตื่นนะ ผมใช้ไฟตื่นในการตีนะฮะ ให้ใช้เสานะฮะ ตีไปเรื่อยนะ เสาไฟเดินแบบล้อและหลบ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 มันหน่อยนะฮะ พอบอสปล่อย skill ได้นะ เอาตอนนี้ขอไอ้ยา spam skill ก่อน ตายให้กูเถิด ไลบอส ตายไหม โอเคเรียบร้อยแล้วตาย drop อ๋อไม่ drop นะฮะ ก็ให้เราทำการตีไปเรื่อยเลยทุกคนนะ แต่ใครอยากหาแสงตื่นนะครับ ก็มาตีตัวนี้ได้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะคลิปนี้นะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน เอาล่ะ ขอตัวลาก่อนทุกคน บ๊ายบาย